ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง d t คารีวิววันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรีวิวเต็มรูปแบบของ Toyota Land Cruiser LC 300 ปี 2025 สีไทเทเนียม ซึ่งเป็นรถ SUV สายลุยระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ พร้อมเทคโนโลยีทันสมัยความหรูหราและสมรรถนะที่เหนือชั้น เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับสีไทเทเนียมของรุ่นนี้ดูหรูหราและทรงพลังในเวลาเดียวกัน โทนสีเมทัลลิกให้ความรู้สึกพรีเมียมและช่วยขับเส้นสายตัวรถให้ดูเด่นชัดมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบใหม่ที่สะดุดตา ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีมิติเน้นความแข็งแกร่ง เส้นสายด้านข้างดูบึกบึนแต่ก็เรียบหรู มาพร้อมล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วแอร์ละลายเส้นโครเมียมที่เพิ่มความพรีเมียมให้กับภาพรวม ด้านหลังรถมีไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่และกันชนหลังทรงใหญ่ที่เสริมภาพลักษณ์ของรถลุยได้อย่างลงตัว ในเรื่องสมรรถนะ Toyota LC 300 ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.5 ลิตรเทอร์โบคู่ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 409 แรงม้า และแรงบิด 650 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time และระบบ Multi Terrain Select พร้อม Crawl Control ทำให้สามารถลุยได้ในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทรายหิมะโคลนหรือหินก็ตามตัวรถยังถูกสร้างบนแพลตฟอร์มใหม่ GAF ที่ลดน้ำหนักลงจากรุ่นเดิมถึง 200 กิโลกรัมทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และการขับขี่นุ่มนวลขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ภายในห้องโดยสารนั้นหรูหราและใส่ใจในรายละเอียด สีตกแต่งภายในเข้ากับตัวถังไทเทเนียม ใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้งเบาะหนัง แผงคอนโซลแบบไม้และแผ่นอลูมิเนียมแบบด้านจอสัมผัสกลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียง JBL เบาะนั่งหน้าและหลังมีระบบอุ่นและระบายอากาศ ระบบชาร์จไร้สายและระบบปรับอากาศแบบ 4 โซนพื้นที่เบาะหลังกว้างขวางนั่งสบายเหมาะสำหรับการเดินทางไกล ในเรื่องความปลอดภัย Toyota LC 300 มาพร้อม Toyota Safety Sense ที่รวมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่างครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Land Cruiser LC 300 ปี 2025 สีไทเทเนียมจะเริ่มต้นที่ประมาณ 2.9 ล้านบาท และรุ่นท็อปสุดอาจแตะถึง 3.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันที่เลือกถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถ SUV ระดับพรีเมียมที่ครบเครื่องทางด้านความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะออฟโรดขั้นเทพ จบไปแล้วครับสำหรับรีวิว Toyota LC 300 ปี